ซูซี่ เธอจะกดปุ่มนี้จริงๆเหรอ เธอคิดดูอีกทีไหมอ่ะหืมไม่หรอกน้ำชา มันก็แค่ปุ่มธรรมดา ฉันจะลองกดแล้วนะ เออซูซูซูซี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือ เธอไม่กลัวผีออกมาเหรอ โถเอ้ย ก็แค่ปุ่มธรรมดานะน้ำชา เดี๋ยวฉันจะลองกดให้ดู เธอไม่ต้องกลัวอะไรหรอกนะ เอาละจะกดแล้วนะ จึ๊บ ฮะ เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยน้ำชา
<laughs> ตายซะแม่หนูน้อย
เสอเอื้อ หืมใครมาร้องเอื้อแถวนี้เนี่ย เสียงมันอยู่ด้านหลังของฉันเลยอ่ะ เอออะ เออ ไม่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 จริงใช่ไหมเนี่ย เออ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 ยาเออ